เอสโตรเจนมันมากเกินไปเนี่ยนะครับมันจะเกิดผลเสียต่างๆกับร่างกายเราได้นะครับถ้าในผู้หญิงเนี่ยอาจจะมีอาการคัดตึงเต้านมหรือว่าเจ็บเต้านมมากเวลาก่อนมีประจำเดือนเพิ่มความเสี่ยงหลายๆโรคนะครับมะเร็งเต้านมแล้วก็มะเร็งรังไข่ในผู้ชายก็มีภาวะเอสโตรเจนสูงได้เหมือนกันนะครับลักษณะก็คือจะมีพุงใหญ่ๆนะครับจะมีไขมันสะสมที่หน้าอกอันนั้นก็เป็นลักษณะแบบเดียวกันก็คือมีเอสโตรเจนมากเกินไป ทุกคนคงเคยรู้จักกับฮอร์โมนเอสโตรเจนนะครับซึ่งเรียกว่าเป็นฮอร์โมนเพศหญิงแต่ว่านะครับถ้าเอสโตรเจนมันมากเกินไปเนี่ยนะครับเขาเราเรียกว่าภาวะ estrogen dominance มันจะเกิดผลเสียต่างๆกับร่างกายเราได้นะครับภาวะที่เอสโตรเจนมากเกินไปเนี่ยนะครับถ้าในผู้หญิงเนี่ยอาจจะมีอาการคัดตึงเต้านมหรือว่าเจ็บเต้านมมากเวลาก่อนมีประจำเดือนเอสโตรเจนที่สูงเกินไปเนี่ยมันเพิ่มความเสี่ยงหลายๆโรคนะครับที่สำคัญเลยคือเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งเต้านมแล้วก็มะเร็งรังไข่ทีนี้เอสโตรเจนมันมาจากไหนนะครับเอสโตรเจนเนี่ยมันมีบางส่วนที่ร่างกายเราผลิตขึ้นมาเองบางส่วนที่ได้รับจากภายนอกส่วนที่ได้รับจากร่างกายขึ้นมาเองเนี่ยนะครับอย่างเช่นคนที่อ้วนมากๆคนที่อ้วนมากๆเนี่ยเซลล์ไขมันมันก็สามารถสร้างเอสโตรเจนขึ้นมาได้เหมือนกันนะคนที่มีความเครียดเครียดสูงๆนะครับระดับคอร์ติซอลที่สูงเนี่ยก็จะไปมีผลทำให้เอสโตรเจนเพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็คนที่มีปัญหาโรคตับเพราะว่าเอสโตรเจนเนี่ยมันจะต้องถูกเผาผลาญถูก metabolize ไปที่ตับแต่พอตับมีปัญหาเนี่ยมันก็ทำให้มีการคั่งสะสมของเอสโตรเจนได้บางคนได้รับเอสโตรเจนเสริมหรือว่าทานยาคุมกำเนิดต่อเนื่องนานเกินไปหรือทานในโดสที่สูงมากเกินไปนี่ก็มีปัญหาได้ฉะนั้นวิธีการนะครับที่จะจัดให้เอสโตรเจนมันอยู่ในระดับที่สมดุลนะครับหนึ่งคือพยายามลดน้ำหนักนะครับโดยเฉพาะลดเปอร์เซ็นต์ของไขมันในร่างกายอันที่สองนะครับดูแลตับของตัวเองให้ดีนะครับอย่าดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไปหลีกเลี่ยงยาที่ไม่จำเป็นอันที่สามคือถ้าจะต้องจำเป็นนะทานยาเพื่อปรับฮอร์โมนหรือว่าคุมกำเนิดเนี่ยควรจะอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์นะครับแค่เราสามารถปรับเอสโตรเจนปรับฮอร์โมนของเราให้สมดุลได้นะครับดูแลเรื่องการออกกำลังกายจัดการความเครียดให้ดีอย่านอนดึกแล้วก็ลดน้ำหนักแค่นี้สุขภาพของเราก็จะดีขึ้นได้แล้วนะครับ สำหรับคนที่กังวลเรื่องของเอสโตรเจนสูงนะครับแล้วอยากจะหาทางที่จะลดระดับของเอสโตรเจนได้นะครับมันมีสารที่สกัดมาจากบรอกโคลีครับสารในกลุ่มบรอกโคลีเนี่ยพวกนี้เป็นอาหารที่ควรจะรับประทานนะครับโดยเฉพาะคนที่มีเรื่องของเอสโตรเจนสูงหรือว่ามีความเสี่ยงเรื่องของมะเร็งเต้านมนะครับเพราะว่าบรอกโคลีเนี่ยมันมีสารที่จะช่วยยับยั้งหรือไปกดเอฟเฟกต์ของเอสโตรเจนได้สารตัวนี้ถ้าเป็นชื่อทางอาหารเสริมเนี่ยเราจะเรียกว่า DIM นะฮะ ดี ไอ เอ็ม การที่ได้รับ DIM เข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นช่วยในเรื่องของ antioxidant นะครับแล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดระดับของเอสโตรเจนได้นะครับในส่วนของอาหารเนี่ยก็สามารถทานบรอกโคลีนะครับในกลุ่มของ กระหล่ำอะไรพวกอย่างเงี้ยนะครับนะกลุ่มบรอกโคลีเนี่ยก็จะได้ประโยชน์แล้วก็ได้สารตัวนี้เหมือนกันนะครับ ในผู้ชายก็มีภาวะเอสโตรเจนสูงได้เหมือนกันนะครับ เราจะเห็นผู้ชายที่ลักษณะก็คือจะมีพุงใหญ่ๆนะครับ จะมีไขมันสะสมที่หน้าอก อันนั้นก็เป็นลักษณะแบบเดียวกันก็คือมีเอสโตรเจนมากเกินไป ซึ่งการที่เอสโตรเจนมากเกินไปเนี่ยก็จะมีผลต่อเมตาบอลิซึมในร่างกายนะครับ การเผาผลาญน้ำตาล การเผาผลาญไขมัน แบบเดียวกันเลยครับ เราต้องลดน้ำหนักครับ เราต้องออกกำลังกาย แล้วก็ถ้าใครสนใจนะครับ อยากจะตรวจนะครับ อยากจะดูแลเรื่องเกี่ยวกับฮอร์โมนของตัวเองนะครับ สามารถนัดมาคุยกันได้นะครับ หรือว่าลอง add LINE at The longevist แล้วก็คุยกันใน LINE ก่อนก็ได้นะครับ